วันนี้ ที่ตลาดชินตานะครับ ยำร้านเนี้ย ผมเคยมากินแล้ว อร่อยมากโดยเฉพาะยำไข่เค็ม นี่ครับ ยำไข่แดงเค็ม เดี๋ยว เราลองไปดูนะว่า พี่เขาทำยังไงบ้าง ผมจะบอกเลยว่าถ้าใครได้มาที่ตลาดชินตานะแล้วไม่ได้มาร้านนี้ถือว่าพลาด ครับ เดี๋ยวตากล้อง ลองมาดูไข่แดงเขาไข่แดงเขาแบบ แดงๆเลยตามมาดูตรงนี้ นี่ครับ ไปที่สูงไปใกล้ นี่ครับเดี๋ยวดูนะครับไข่แดงเขาแบบ เหนียวหนึบอ่ะ ใครได้กินเข้าไปแล้วจะติดใจ ครับ เหนียวหนึบมาก ถ้ามานะ โซนนี้จะอยู่ด้านหลังสุดนะครับด้านหลังของตลาดชินตา ด้านหลังของตลาดชินตาครับแล้วเดินเข้ามาจะมีมอเตอร์ไซค์จอดเยอะๆมันจะมีร้านหมูกระทะนะ จอดรถตรงนั้นได้เลยแล้วเดินตรงเข้ามาซอยสุดท้าย โอเค นี่ครับ ร้านเนี้ย เขาจะมีบริการโต๊ะที่นั่งของที่ตลาดไว้ โดยข้างๆนะครับบริเวณรอบๆเนี่ยเขาจะมีโต๊ะในตลาดเนี่ยเขาจะมีโต๊ะนั่งเต็มเลย เวลานี้ก็เป็นเวลาที่คนกำลังออกมา คนกำลังออกมากินมาอะไรกันเดี๋ยวช่วงดึกๆคนจะเยอะกว่านี้ ครับแล้วด้านในนะเขาจะมีพวกร้านเหล้าร้านเบียร์ แล้วก็พวกร้านอาหารของกินเป็นแบบ เป็นช็อปอย่างเงี้ยไปหมดเลย ผมบอกเลยว่าสุดยอด ใครได้มานะอย่าลืมมาแวะนะร้านยำ พี่ครับโทษนะครับ ชื่อร้านอะไรครับ
อ่า ขนมจีนทรงเครื่องค่ะยำขนมจีนทรงเครื่องบ้านลุงเอียด
ร้านขนมจีนทรงเครื่องนะครับมาได้เลยด้านหลัง พิกัดตลาดชินตาจังหวัดตรังผมบอกเลยว่า เด็ดร้านนี้เด็ดจริง ผมมากินประจำผมมาตลาดชินตาผมมากินประจำแต่ไม่แน่ใจว่าแม่ค้าจำผมได้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันดูอีกทีมา เมนูแรกครับเสร็จแล้ว นี่ ซูมไปไกลเลย
ใส่เครื่องเคียงไหมคะ
ใส่ครับ นี่ครับ นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง ไข่แดงเหนียวเหนียวหนึบหนึบ โอเค
ใส่ครบนะแคบหมูได้
ครับ ครับได้ครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะ ไปติ๊กมา นี่บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นซอยติ๊กดูนี่ ดีตามผมมาตามผมมา นี่ มันก็จะเป็นโซนนะครับโซนของกินซอยนี้ซอยนี้ซอยนู้นมีหลายโซนมากแล้ว เดี๋ยวค่ำๆนะหัวค่ำนะเขาจะมีดนตรีเล่นสดให้ฟัง บางทีก็มีพวกนักเรียนนักศึกษาบางทีก็มีพวก ที่เขามาเล่นกันตรงบริเวณลานเบียร์ลานเหล้านะเขาจะมีเล่นกันสดๆเลยเราก็กินไปฟังเพลงไปชิวๆบรรยากาศชิวๆนะครับ ใครมาต้องแวะมานะตลาดชินตาที่ตรัง อย่าลืมนะครับไปเดี๋ยวเราไปชิมกัน นี่ เดี๋ยวมาดูกันครับ ขนมจีนอันเนี้ย แล้วก็มียำสามกรอบสุดยอดมา ตากล้อง เข้ามาใกล้ นี่ผมบอกเลยว่าเครื่องเน้นๆ เครื่องแน่นๆเห็นไหมเห็นไหม ตากล้องดูนะเครื่องแน่นๆ อือหือ อือหือ รสชาติมันเปรี้ยวถึงใจอ่ะ ทั้งเปรี้ยว ทั้ง เผ็ดทั้งหวาน ทุกรสครบเลยอ่ะสุดยอด เดี๋ยวมาดูนี่ ผมจะเปลี่ยนนี่ดูนี่ ไข่แดงมันเหนียวหนึบมากเห็นไหม มันเหนียวหนึบมาก ผมบอกเลยว่า ยำไข่แดงร้านนี้เขาไม่ธรรมดา สุดยอด สุดยอดของจริง ถ้ามาที่นี่นะ อย่าลืมนะ เด็ดมาก หยุดไม่ได้ เหนียวหนึบเลย สุดยอด อือหือ อือหือ สุดยอด ตามด้วยขนมจีนสักนิดนะ เหมือนกับต้มตำขนมจีนเลย อืม หือ อื้อหือ มันเข้ากันอะ มันเข้ากันจริงนะ อื้อหือ กินแล้วเหงื่อแตกเลย สุดยอด กรอบ <coughs> นี่มีไหลบัวด้วย มีไหลบัวด้วยสุดยอด ไหลบัวนี่โอ้โหผมโคตรชอบเลยนี่ เคี้ยวแล้วมันดังกรึบกรึบกรึบ แข็งกรอบ ผักก็สดมาก อีกคำอีกคำไม่ไหวหยุดไม่ได้ เดี๋ยวชิมกันหนึ่ง <coughs> อันนี้ก็ยำเหมือนกัน นะ นี่เป็นยำรวมมิตรยำทะเลยำทุกอย่างเลย ยำสารพัดคือ ตำมั่วเลย มันคล้ายๆตำมั่วเลย ผมสั่งเลยยำรวมมิตร มาดูอันนี้กันมาดูอันนี้ ใส่อะไรก็ได้ตามที่ใจแม่ค้าปรารถนา <laughs> ใส่มาเลยจัดมาเลย สุดยอด <coughs> เราดูหมูกรอบ ฟังเสียง กรอบไหม ไงกรอบไหม เดี๋ยวคลิปนี้ลงนะถ้าใครไม่มากินนะ พลาดเลย ผมบอกเลยว่า ยำร้านนี้ผมมากินตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วอ่ะ ผมยังต้องตามมากินอีกอ่ะถ้าผมมากินตามผมต้องมากินอ่ะ <coughs> ถ้าใครได้กินเนี่ยต้องมากินซ้ำอ่ะ แล้วดูเครื่อง ที่เขาใส่อ่ะแน่นๆอ่ะเต็มๆอ่ะดูหมูมั่ง นี่ดูปลากรอบ นี่ดูหนังนะหนังหมูอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกต้องแคบหมู ผมก็ลืมไป แคบหมูก็แน่นนะครับ นี่ปลากรอบก็แน่นๆหมูทอดก็แน่นๆชิ้นโตๆ กินแล้วมีความสุขสุดยอด <coughs> ใครที่ชอบการกินนะมาเลย มาเลย ผมบอกเลยว่า ไม่ผิดหวัง เขาจะเปิดตอนเย็นนะที่นี่นะมีทุกวันนะ ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลย ตั้งแต่5 โมงเย็นนี้เริ่มได้ละ แต่5 โมงเย็นเนี่ยคนจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ประมาณทุ่มนึงเนี่ยคนจะเริ่มแน่น2 ทุ่มเนี่ยแบบ จะเบียดเบียดกันหน่อยแต่ถ้าฝนตกเมื่อไหร่นะก็ ต้องทำใจนิดนึงคนมันจะน้อยหน่อยถ้าฝนไม่ตกเนี่ยคนโอ้โหโคตรเยอะเลย ดู มีความสุข มีความสุข ต่อต่อต่อหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ อย่าหยุดอย่าหยุด จัดไปคำใหญ่ๆ
อยู่ก่อนถึงตลาด
จัดไปคำใหญ่ๆ ใจไม่ได้ได้แค่นี้ หยุดไม่ได้จริงๆดูมียอดมะพร้าวด้วย มีกุ้งมีหมึก สุดยอด มีความสุข อย่าลืมนะ <coughs> เดี๋ยวตัดกล้องเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปเดิน ว่ามีร้านไหนที่น่ากินอีกนะแล้วเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยว ปิดกล้องก่อนเดี๋ยวเปิดอีกทีนึงนะ ไปดูกันว่า ตลาดจินตามีร้านไหนน่ากินอีกนะโอเคเดี๋ยวเจอกัน ครับเดี๋ยวเราไปดู ว่าที่เนี่ยเขามีอะไรน่ากินมั่งแต่ผมเล็งไว้แล้วผมเห็นไว้แล้วร้านหนึ่งนะว่ามีอยู่อย่างหนึ่งน่ากิน ร้านวาฟเฟิลขนมรังผึ้ง ถ้าพวกคุณรู้จักนะคุณจะรู้เลยว่า ขนมรังผึ้งเนี่ยเดี๋ยวนี้ เขามีอะไรแบบใหม่ๆแปลกๆเยอะ ไม่เหมือนรังผึ้งสมัยก่อนนะ สมัยก่อนก็เป็นรังผึ้งก็รังผึ้งธรรมดานะแต่นี้รังผึ้งนี่แบบ ผมเล็งแล้ว มันแบบ มีไส้มีอะไรน่ากินทำน่ากินไปดูกัน พี่ครับชิ้นเท่าไหร่ครับ
ชิ้นละ10 บาทค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
<laughs> นี่มานี่ มาดูนี่ตากล้อง เห็นไหม น่ากินไหม ดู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 ให้ทั่วดูให้ทั่ว โปรโมทได้เลยนะครับพี่
ได้ค่ะได้
อยู่ที่ไหนครับตรงนี้
อ่า อยู่ที่ตลาดจินตาค่ะ อยู่โซน4ล็อกที่7ค่ะ ชื่อร้านวัฟเฟิลค่ะ
อยู่ที่ตลาดจินตาจังหวัดครับ
จังหวัดตรังค่ะ
ฝากเบอร์ได้เลยนะครับ
เบอร์โทร 0987036770 ค่ะ
ขออีกทีนะครับ
0987036770 ค่ะ
ครับ ใครอยากกินนะผมเล็งไว้แล้วผมเล็งตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว ว่ามีอะไรมันแปลกๆน่ากินไว้ เข้ามาดูเข้ามาดู ไงไงโอเค นี่มาดูครับ ช็อกโกแลตอะไรอ่ะหน้าตาแปลกๆอ่ะน่ากินอ่ะ เห็นไหมอ่ะเห็นไหมเห็นไหมอ่ะ สูงไปใกล้ ปาดเข้าให้ เป็นไงเป็นไงข้างบนอีกทีปาดเข้าให้ เป็นไง ผมยังไม่เคยเห็นเลยนี่ ผมมาเจอที่เนี่ย มาบอกแล้วผมบอกแล้วว่าที่เนี่ยมีอะไรดีๆเยอะ ของแปลกๆน่ากินน่ากินน่ะมีเยอะสุดยอดแล้วที่เนี่ย ถ้ามาเลย พี่ครับโทษนะครับ ที่นี่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่จินตาค่ะ
อยู่ที่ตลาดจินตานะครับ
ค่ะ
อยู่ตรงไหนครับของตรัง
อยู
จินตา
่ปาก
ล็อกไหนครับของตลาดจินตา
อยู่ล็อกไหนอะบอกไม่ถูกเหมือนกันนะ
ตรงนี้เขาเรียกว่า
ตรงหน้าป้าย
หน้าป้ายคำว่าชินตาเลยที่ตรงข้ามลานจอดรถ
ใช่
นะครับ
ค่ะ
ตรงข้ามลานจอดรถ ตรงนี้จะมีทางเข้ามา ร้านพี่ประจำตรงนี้ไหมครับ
ประจำค่ะ
อ๋ออยู่ขวามือเข้ามาอยู่ขวามือ
จากกาย จากกายศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ๋อชิ้นเท่าไหร่ครับ
ชิ้นละ10 บาทค่ะ10 ชิ้นฟรีหนึ่งค่ะ
10 ชิ้นฟรีหนึ่ง
ค่ะ
จัดไปใครมาเที่ยวจินตามาได้เลยนะครับร้านชื่อร้านอะไรครับ
เป็นช็อกโกแลตค่ะช็อกโกแลตเคลือบ
ร้าน ช็อกโกแลต ตุ๊กตาช็อกโกแลต เฮ้ยสุดยอดสุดยอดอ่ะ
การ์ตูนการ์ตูน
สุดยอดอ่ะ
เป็นรูปการ์ตูนค่ะ
พี่เขามีไอเดียดีอ่ะแปลกแปลก ไอเดียเขาดีอ่ะ ดูอีกทีดูอีกทีนี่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  เออ แปลกอ่ะแปลก เห็นไหมเห็นไหม เออไง สุดยอดอ่ะสุดยอด ผมยังชอบผมเห็นยังชอบเลย เดี๋ยวผมจะซื้อให้ฝากเด็กๆ10 ชิ้น พี่ขอ10 ชิ้นครับ
ซื้อไปฝากลูกฝากหลาน
ครับ เอาตัวไหนก็ได้10 ชิ้นครับ
ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
สีแดงแดง
นี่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  นี่พี่ทำเองไหมครับ
ไม่ค่ะหนูว่าเป็นลูกจ้างอะค่ะ
อ๋อรับมานะ
ค่ะรับมา
ขายทุกวันไหมครับ
ขายศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ3 วัน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับถ้าใครจะกินของดีของแปลกอะศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้น ถ้ามาวันอื่นไม่เจอนะ
มีที่โรบินสันด้วย
ที่โรบินสัน
ใช่ค่ะชั้นสอง
โรบินสันตรัง
ค่ะ
ชั้น2อยู่ตรงไหนครับ
ตรงศูนย์อาหารนะคะ
โรบินสันตรังชั้น2ศูนย์อาหารนะครับเจอกันได้ทุกวัน เห็นไหมเห็นไหมแปลก แปลกแต่จริง โอเค ตากล้องยิ้มไม่อยากกินแต่ตากล้องอยากกินดิไม่ใช่เด็กแล้วนะ <laughs> ตากล้องไม่ใช่เด็กแล้วนะ <laughs> อย่าแย่งเด็กตากล้องอ่ะ
10 ชิ้นฟรีหนึ่งนะคะ
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ ไป let's go ไปวันนี้เราก็ พามาพอสมควรแล้ว เดี๋ยว ผมขออนุญาตปิดกล้องเลยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปที่ไหนอ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้บ๊ายบายลาไปก่อนครับ